ผ็ดทั้งแซ่บ บ่ค่อยได้ยินครับ ตำพริกแหลกแล้วครับพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ หน่อไม้ต้มสุกแล้วครับ หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง หน่อไม้ส้ม น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง ผงนัวครับ ผงนัว น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งครับ สีสันพี่น้อง แดงครึ่งเลย หอมห่วยๆ เลยบัดนี้ บักนาวพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึง โอ้ย หอมครับ ใส่หอมลงไป นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้ เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย งานนี้ โอ้ย จังเลยพี่น้อง มา มาครับ ไปกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับ กินข้าวแลงนำกันครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ กินง่ายๆ ครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มาดิ มาขึ้นโต๊ะเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปูอีสานคักครับ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ซุปหน่อไม้ ซุปเองครับ ซุปหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ของฝากบ่ทันหมดอยู่ หิวข้าวแล้วมา มาครับพี่น้อง วันนี้กับแกล้มครับ ยอดกระถิน หอมเปรย์ครับ ที่นี่แหละ ยอดกระถินครับ มาครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ หิวแล้ว โอ้ย สงสัยเผ็ดน่าดูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บเลย แจ่วครับ ปวดแข้วแมงอยู่พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่พี่น้อง กินกับไอ้ซุปหน่อไม้เข้ากันคักเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแฮง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เสียงบ่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิหาไมค์มาอยู่ หาไมค์มาติด เวลากินให้พี่น้องได้ฟังกัน บ่ค่อยได้ยินครับ จะบอกเลยว่าแซ่บครับพี่น้อง ครั้งแรก เฮ็ดแบบครั้งแรกเลยเนี่ย บ่ทันไปหาทีมงานเลยพี่น้อง ช่วงนี้นะ เฮ็ดเร่งงานครับ งานเขาเจ้าเร่ง บ่ได้ออกไปไสเลย ซุปหน่อไม้ส้มนี่เข้าคักพี่น้อง ไปลองมาเด้อพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ดพี่น้อง บัดนี้แซ่บก็แซ่บ ข้าวเบิดแล้วครับ คำสุดท้ายนี่ คำลาพี่ลาน้องคำนี้ ข้าวเบิดพอดีพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ดบัดนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้อง อีสานคัก CHANNEL นะครับ บ่าวปูอีสานคักและทีมงานครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สิเฮ็ดเมนูอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ